คนทางซ้ายครับมาแล้วครับหนูเชิญยิ้ม แหมขึ้นเวทีด้วยความยากลำบากอย่างยิ่ง แหมลีลาการไหว้ เป็นมวย คู่พิเศษของรายการซึ่งสามารถพยัคฆ์อรุณเป็นผู้จัดหนูเชิญยิ้มกับสามารถนั้นเพื่อนเลิฟกันเลยนะครับ เดี๋ยวนี้นี่เป็นคู่ซีพ่วงครับสูงยาวกว่าแต่ว่าผอมบางหน่อยจ้าเอ๋นั้น แหมยังไม่ทันสัมภาษณ์เล่นกันซะแล้วครับแบบมวยฝรั่งครับ จ้าเอ๋บอกว่าวันนี้เล่นกันถึงตายเลย หนูเชิญยิ้มนี่ตอนนี้นี่ถือว่าเป็นตลกดาวรุ่งที่มาแรงมากนะครับหากว่าไม่นับยุคของเป็ดเชิญยิ้มโน้ตเชิญยิ้ม นี่คือรุ่นสองที่กำลังมาแรงมาก ก็ถามทวงทองจากคุณบุญเลี้ยงว่าวันนี้ก็ชกออกทีวีไม่มีการมอบทองหรืออย่างไรทวงทองจากคุณบุญเลี้ยงครับ คุณบุญเลี้ยงนี่เจ้าของดาราคาเฟ่วิลล่าคาเฟ่ครับคุณบุญเลี้ยงหัวเราะครับ มอบทองเฉพาะศึกชิงแชมป์โลกเท่านั้นครับ มวยคู่พิเศษแบบนี้ไม่มอบ หนูเชิญยิ้มนั้นขึ้นชกวันนี้สวมเข็มขัดมาด้วยนะครับแม่จ้าเอ๋สักเสือเพ่นครับ แม่วันนี้เอาจริงครับลงทุนสักเสือเพ่นมาเลยครับ ชกกันที่เวทีมวยหนองมนชลบุรีนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สามารถพยัคฆ์อรุณเป็นผู้จัด หนูลงทุนเรียกว่ามาชกเองเพราะว่า รักกับสามารถมากแม่ดูครับรูดเชือกถ้าเดินแบบนกกระยางซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของหนูเขาครับ <laughs> รูดเชือกแบบท่านกกระยาง มีโบกมือเล่นกล้องซะด้วย เอากันซะก่อนแล้ว จุกซะแล้วครับจ๊ะเอ๋ยังไม่ทันชกเลยครับ ขอคืน แหมนี่เป็นท่าเดิน ของหนูเขาเลยนะครับ ลักษณะเหมือนกับสุนัขโดนรถทับขาหลังนะครับ ย่างสามขุมครับ แต่ว่าเป็นการย่างสามขุมสามขุมแบบหนูเชิญยิ้ม ดูจ๊ะเอ๋ครับ พรมสีหน้าครับช้าหน่อยครับแบบ slow motion แล้วก็หงายหลัง มงคลหลุดครับ โควิดต้องกลับมาสวมให้อีกครั้งหนึ่ง มวยคู่นี้ชกกันสามยกนะครับ ดูครับดูลีลาการย่างของเขาไม่ใช่ธรรมดาครับจ๊ะเอ๋นี่พอมีแววครับถึงจะดูมวยเยอะ อ้าวหนูออกมาเต้นด้วยอีกแล้ว มาพระรามแผลงสอนครับ แฟนๆชอบครับ เรียกชี้แจงกติกาหนูเชิญยิ้มถามว่าเอ๊ะทำไมกรรมการให้คะแนนข้างล่างถึงไม่ถอดหมวกกันน็อก กรรมการคนไหนครับ กรรมการคนไหนครับ กรรมการอุดมดีกระจ่างครับโดนแซวว่าทำไมไม่ถอดหมวกกันน็อก เป็นกรรมการจากเวทีลุมพินีนะครับ ก็ ชี้แจงกติกาครั้งสุดท้ายครับ ยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นครับ หนูนั้นได้ช่วงนะครับจ๊ะเอ๋นั้นได้ส่วนหนาแม้แต่เอว ปลิ้นเลยนะครับเอวเอวกับอกนี่เท่ากัน ดูเหมือนเอวจะใหญ่กว่าอกซะด้วยซ้ำไปเปลี่ยนการ์ดด้วยครับจ๊ะเอ๋จากขวาเป็นซ้าย หนูมีแววเหมือนกันนะครับมีลูกถีบลูกเตะนี่มีแวว เอาละครับมีเหน็บเข่า ล็อก หนูฟ้องกรรมการว่า ปล้ำได้แต่ว่า <laughs> ปล้ำได้แต่ห้ามไซก็บอก แฟนชอบใจใหญ่เลยครับ บอกว่าเอาคางมาถูเขาเขาบอกว่าเขาจักกะจี้ครับเอาคางมาถูเอาหนวดมาถูนี่จักกะจี้ เขาบอกว่าปล้ำได้แต่อย่าเอาคางซึ่งหนวดแข็งนั้นมาถูแถวหน้าอกแถวชายโครงมันจักกะจี้ ถอดเข็มขัดแชมเปี้ยนออกแล้ว ถามราคาต่อรองแฟนๆครับสามหนึ่งมีไหม ออกลีลาเหมือนมวยฝรั่งครับพี่เลี้ยงก็มาเอะอะโวยวายอยู่ด้วย ชกกันต่อครับ ชกไปยิ้มไปทั้งคู่ กรรมการบอกแหมเตะขาไม่น่าจะถูกนับถูกน็อกอย่างนี้ขอให้ลุกขึ้นมา นักมวยบอกโอ้แย่แล้วทำไมกรรมการยังไม่นับอีกเลยเนี่ย นักมวยบอกว่าเมื่อไหร่ระฆังหมดยกจะมีจะดังสักที เห็นเล่นๆกันอย่างนี้นะครับนักมวยถ้าหากว่า คนเที่ยวกลางคืนและไม่เคยเล่นกีฬามาเลยนี่เหนื่อยนะครับ กรรมการมีโทรศัพท์มาครับ
โอ้ยนี่ไปคุยที่บ้านเลยไป
ก็พอดีหมดยกหมดยกที่หนึ่ง มาให้น้ำกันทุลักทุเลมาก
ดูเตะกันคอยดูเลยดิ ทีเดียวเลยนะ ทีเดียวเลยนะทีเดียวเลยนะ
กำหนดสามยกนะครับแต่ว่าพอขึ้นยกที่สองกรรมการก็ประกาศว่าเป็นยกสุดท้ายเลยครับ หนูวางแข้งซ้ายนี่ลักษณะนี่ เรียกว่าเคยชกมวยหรือดูมวยมามากทีเดียวนะครับ วางแข้งซ้ายเป็นธรรมชาติ จะเอ๋ครับเอาละครับล็อก หนูนั้นบ้าจี้ครับ ก็แซวว่าแหม ชอบเอาคางมาถูใช้โครงถูหลังเหลือเกิน หมดยกสุดท้ายแล้วครับ กรรมการประกาศว่าหมดยกสุดท้ายครับ
แมวเอาอีกเอาอีก
หนูอยากชกต่อ พี่เลี้ยงบอกมาเลยมาเลยถือไม้หน้าสามมาด้วย หนูถอดนวมจะทำไมครับ หวัดดีครับ ก็มีการแซวกัน ก็มวยคู่นี้จบลงครับแฟนๆก็ชอบนะครับ สามารถพยัคฆ์อรุณครับโปรโมเตอร์จัดศึกคราวนี้ก็มาขอบคุณแฟนๆ
Summer.